ໂອ້ ຕອນເຊົ້ານີ້ແມ່ນຄວາມພວກນ້ອງເວົ້າເດ້ເນາະ ວິວງາມເດ້ບ່ອນຫັ້ນ. ໜາວຢູ່ບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ໜາວເນາະ ດັງໄຟຜິງຄັກຍາມແລງນີ້. ຜູ້ທີ່ພຽງນີ້ບໍ່ລັດເດ້. ຄືວ່າມື້ອື່ນນີ້ພັກລາບຢູ່ນີ້ເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼາຍ ມັນເຄີຍກິນເລີຍ.
ມັນບໍ່ແຊບເດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ແຊບ.
ໝູລາດ ໝູກີ້. ຄັນ FC ຢາກມາຫຼິ້ນນຳໄດ້ບໍ່ຢູ່ບ້ານ? ຫົດຄູ່ມື້ບໍ່?
ໄປຊື້ສະໄລ
ຊື້ສະໄລມາລ້າງຖ້ວຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ, ວິດີໂອນີ້ບ່າວລັດຍັງຢູ່ທີ່ບ້ານແກ້ງທະເມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ໝູ່ບ້ານທີ່ວ່າໜ້າມາເລາະທ່ຽວຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດທຸກຄົນເອີຍ. ອາກາດກໍເຢັນໆຢູ່ເດ້ຕອນນີ້ນະ, ເວລາ 5 ໂມງແລງຕອນນີ້ ກໍໄດ້ນ້ອງສາວສອງສາວນີ້ພາເລາະນີ້ ນ້ອງອາເລີກັບນ້ອງອາຍອງພາເລາະ. ໜາວຢູ່ບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ໜາວເນາະ, ດັງໄຟຜິງຄັກຍາມແລງນີ້. ມັນກໍອຸ່ນໆເດ້. ສະອາມບໍ່ອຸ່ນນະ? ສະອາມເນາະ. <laughs> ໄດ້ແນ່ບໍ່ໄດ້ແນ່ແລ້ວເຂົາກະ ອັນນີ້
ຍາມລະອຸ່ນ.
ບໍ່ຍັງແຂ້ງແຕກບໍ່? ຊື່ໄດ້ເຈົ້າ?
ສະບາຍ.
ຮະ?
ສະບາຍ.
ສະບາຍ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຄືເຫັນເຈົ້າຢູ່ຫັ້ນ ເຈົ້າໄປບ່ອນເຂົາເກມດອງບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ. ສັນຍານແຮງຢູ່ບໍ່ໂທລະສັບເຈົ້າ? ຮະ? ໃຊ້ເນັດຫຼັກຫຍັງ?
ຫຼັກເກົ້າ.
ຫຼັກເກົ້າ. ໂອເຄ ພໍໃຊ້ເນາະ ພໍໃຊ້ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ນ້ອງສະບາຍ ຄືມັດແຂນ ມັດແຂນເອົາຜົວບໍ່ນະ?
ບໍ່.
ຮະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຜົວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຜົວ.
ໄອ້ດອກ ກ້ວຍດອກ ເຈາະເກ ເຈາະອາວຸດຊວນ.
ເອົາ ງົວເຂົ້າສວນ <laughs> ສວນບໍ່ໄດ້ອັດ. <laughs> ໂອ້ ຄັກແລ້ວຫັ້ນ ນີ້ມັນປູກຜັກໃຫ້. ໂອ້ ໂອ້
ຊິເລາະຫາຢູ່ພີ້ໄດ້ບໍ່?
ອໍ ໂຕ ກົກມະພ້າວ. ໄປທາງໃດກໍໄດ້. ຮະ? ອໍ ເອົາ ເຂົາເຮັດຫຍັງຄືວ່າ ອັນນີ້ເຮືອນອັນນັ້ນບໍ່ເນຍ? ເຮືອນກຽມດອງຄືກັນນີ້ກະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄປເລາະເຂົ້າບ່ອນນີ້ ບ່ອນເຂົາກຽມນີ້ ໄປເບິ່ງ. ເຂົາເອົາໂຕະເອົາເຕັນມາຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາເອົາມາໄດ້ໃສໂຕະເຕັນນີ້? ແຕ່ເມືອງພຸ້ນບໍ່?
เขาว่า
ฮะ
ติ่นรวม
ว่าน
ถามเบิ่งลาวแล้วเขาก็ไปจักเบิ่งลาวแล้ว
มื่นมวนมันมือแล้วมื่นเนาะ เต้นเศร้ามาเทศเต้นเนี่ยนะ
อยู่บ้านนี่
อยู่บ้านนี่เองเนาะอ๋อ ชุบชาวสองคนจะบูจัก บ้านกว้างแห้งเนาะ เขาจะบ่ฮู้ว่าเต้นนี่เอามาได้ใส่
เอามาแต่
กำลังกาเกียม มื่นถือว่าม่วนมันเว้อมื่น บุญแนว บอนหันเกียมบอนให้อยู่ให้กินบ่นั่นนะ โอ้ขอไปเบิ่งเด้อ เฮ็ดนี่เฮ็ดกันบ่ให้หมู บ่ให้อันนั้นมักซอเนาะ นี่เด้ ตัวนี้ เตาดังไฟนี่ ก็ต้มเพียเนาะ ต้มเพียเขียวกุ๊บอยู่ นี่กันบ่ให้หมอนี่มาซิ่ง มาซนเวลาเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดไว้สูงๆนี่ เพียงแอว กายได้ ทุกคนเลยนี่ ผู้ที่เพียงนี่บลัดเด้ ถือว่ามื้ออื่นนี่พักลาบอยู่นี่เนาะให้ดูกินอยู่นี่ บ่ให้หมานี่เนาะเราไม่ให้หมูมันมาซอ นี่มันเกี่ยมด้วยนี่ มาเฝ้าอยู่นี่ อันนี้น้ำนี่ สต็อกน้ำไว้ น้ำใสล้างถ้วยล้างหยัง อ๋อ แกมาแต่น้ำเซ่บนน้ำเนี่ยหรือว่าเอาเยอะบาดาล เป็นกระแตน่ะนึ่งข้าวอันนั้นนะ สำหรับนึ่งข้าวเนาะ คนเริ่มหลายเลย เซล โอ้บรรยากาศในหมู่บ้านคักอะไร อ๋อ เจ้าพี่น้องเป็นหมู่บ้านของพี่น้องส้นเผ่าบลูอยู่ในหมวดหมู่ของเผ่ามะกองเลยหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้กว้าง100 ปลายราคาเฮือนเนาะ และมีงานดองเลยมื้ออื่นนี่ มีงานดองทุกคนเลยเขากำลังกะเกี่ยมเลยเนาะตอนนี้ คือว่ามื้ออื่นนี่ก็เซฟมืดมือแล้วเปิดตู้เปิดเครื่องเสียงเครื่องไฟ งานดองคนในหมู่บ้านนี่เอากันเจ้าสาวเจ้าบ่าวเป็นคนบ้านเดียวกัน ตั้ง เพื่อน ผู้นี้เพื่อนผู้ใดนี่เจ้าสาวหรือเพื่อนเจ้าบ่าวนี่ เพื่อนเจ้าสาวอยู่นี่เนาะ เพื่อนเจ้าบ่าวอยู่หัวบ้าน
บ้านเดียวกัน
หลายปันไดค่าดอง <laughs>
ຄ່າດອງມຸງ 10 ລ້ານ
10 ລ້ານเนาะ งัวก็มีงัวบ่
ງົວສອງນີ້
งัวสอง คำ
ບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ເຄີຍເຮັດ.
มีคำนำบ่
ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
อ๋อ บ่ได้ใส่คำ ใส่แต่เงิน 10 ล้าน
ແຕ່ເຮົາລາວເທິງກັນບໍ່ມີຮີດແບບນັ້ນນະ.
อ๋อ บ่มีฮีตว่าต้องมีคำเนาะ
ມີແຕ່ເงิນແລ້ວ
แต่ว่าเฮ็ดบางบ้านอีงตามเนาะ ผู้ใดมีก็มีคำก็ได้เนาะ
ອີງຕາມ
อีงตามเอาน่ะเนาะ ลูกเขยมีหลายก็เอาคำเนาะ <laughs> เอาติดตั้งป้าไว้ ค่าดองเงิน 10 ล้าน งัวสองโต เฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง เฮ็ดดอง โอ้ กำลังกางเต็นท์ละ ไปเลาะกลางหมู่บ้านอีกเฮาบัดนี้ เด็กน้อยหลายเนาะอยู่บ้านเนาะ
นี่
แซวๆอยู่
คันยามดอกลายจะอยู่
ยามดองแฮงหลายคักเนาะ
เยอะเลย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
บางเขาก็สูงสูงเฮ็ดหนีน้ำนี่นี่ยาน้ำท่วมเนาะ
โอ้
ยาน้ำท่วม
น้ำหาน้ำท่วม
เฮ็ดสูงสูง
ทางนั้นไปท่วม
เพื่อนก็ต้องเฮ็ดสูงไว้
เฮ็ดสูงจนนั้นก็น้ำมันหลาย
ถือว่าส่งกัน
ไปทางนั้นแล้วก็ยับไปทางนี้อีกเนาะ ไปทางนี้ก็ยับไปทางนั้น
น้ำท่วมปี 2019 2020 เพียงได้น้ำแถวเนี้ยลิฟต์เลยบ่
แม่น
โอ้
ไปทางนั้นเลย
ไปนี่ละ
แม่น
ไปบอนคนหลายๆเนี่ย จูดขี้เยอะ อนามัยเนาะ คลิปนี้ได้น้องอเลอกับน้องอหยองพาเลาะ สารยังพระเท่า ชานยังพอ
เข้า
ติบเขา กระติบเขาแอบเขา
แอบ ใช้เข้า
อันนี้เราใช้เวลาดนปานใดนี่ได้ซำนี้แล้วเนี่ยพอ
ได้ปีปลายเลย
บ่เจ้าเฮ็ดเจ้าสารมานี่นะมันได้ซำนี้จักมือแหละเจ้าสารนี่
บ่ฮอดมือนะ
บ่ฮอดมือเนาะ ไวอยู่ บัดจาน จนแล้วนี่ใช้จักมือเวลา
ช่องมือ
สองมือแล้วเนาะติบหนึ่งหน่วยหนึ่งนี่ ติบเขาสารขายไปเลยสารใช้เองเนี่ย
ขายใช้เองแหละ
โอ้ ซำนี้นี่หน่วยหนึ่งเท่าไดซำนี้ขายเนี่ย
แสนปลายแสนซาวเลย
อ๋อ ธรรมดาราคาย่อมเยา
อันบ่แม่นอันเอาอันนั้น <coughs> ใช้ตลาดบ่แม่นได้
หืม บ่แม่นบ่นี่นะ
คาดอันนี้นั่นวายได้
ใช้ไวโอ้ไวทนนั่นแหละ
คาดวาย
ใช้ไวละทน
เอาวายได้บ่ได้ใช้ได้เชือกยางได้เชือกผางบ่ได้ใช้ได้
อืม อืม
เฮาล่นไผ่นี่มึงเทื่อมันหมดตึกแล้วก็หมดเลย
โอ้ ໃຊ້ຫວາຍທົນແລ້ວ ຫວາຍວັດຖຸດິບທຳມະຊາດ. ກິນຫຍັງແມ່ເຖົ້າ? ກິນຫວາຍ.
ບໍ່ ຕາວ ຕາວ
ຕາວ
ຍອດຕາວ.
ແກງຕາວບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ ຕົ້ມນ້ຳກິນ.
ໂອ້ ໂອ້ ກິນນ້ຳຕົ້ມເນາະ.
ນ້ຳຕົ້ມ.
ໂອ້ ດີ ດີ ດີ.
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ກິນນ້ຳດິບ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ອັນຕະລາຍເດ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນອັນຕະລາຍ ມັນເຄີຍກິນເລີຍ.
ມັນບໍ່ແຊບເດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແຊບ.
ເຄີຍກິນນ້ຳຕົ້ມລະ ຕ້ອງໄດ້ກິນ.
ເຄີຍກິນນ້ຳຕົ້ມ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຕຳຫູກນຳເນາະ. ໂອ້ ເຮັດຫູກ ຕຳສິ້ນ ຕຳແພ ຢູ່ກອງແຕ່ລາງ. ລຳໄຍກໍເປັນດົກຄັກເນາະ. ດອກມັນຈົນພຸ້ນຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ພົ່ນນຳປີນີ້ນະ.
ຝົນຍັງບໍ່ຕົກຫ້ຳເນາະ.
ຍັງ.
ວ່າຝົນຕົກຫ້ຳພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຮູ້ວ່າມັນຈັບຫຼືບໍ່ຈັບ. ດຽວນີ້ຝົນທັນໄດ້ຕົກຫ້ຳຈັກຫ່າເດ້ເນາະ.
ເຫັນແຕ່ດອກມັນຊື່
ໆ. ເຫັນແຕ່ດອກ. ໝາກໄມ້ເປັນດອກຫຼາຍເດ້ປີນີ້. ໄປກ່ອນ ຂອບໃຈ. ໝູ່ບ້ານມີໄຟຟ້າໃຊ້ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສຸກສາລາຢູ່ຄຸ້ມນີ້ມີບໍ່? ສຸກສາລາບໍ່ມີ. ບັດໄປເຈັບເປັນໄຂ້ເດ້ ໄປເຂົ້າໂຮງໝໍຢູ່ໃສ? ເຊໂປນເລີຍ. ອໍ
ໄຂ້ທຳມະດາກໍຊື້ຢາກິນ.
ເປັນໄຂ້ທຳມະດາກໍຊື້ຢາກິນເອງ. ມີຮ້ານຂາຍຢາບໍ່ຢູ່ບ້ານນີ້?
ບ້ານຂ້ອຍເລີຍ.
ຮະ?
ເຮືອນຂ້ອຍ.
ເຮືອນເຈົ້າເລີຍ. ອໍ ເພິ່ນຂາຍຢານຳ. ກົກມະພ້າວສູງໆຢູ່ນີ້. ເປັນໝູ່ບ້ານກວ້າງຫຼາຍເນາະ. ວັດບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເພິ່ນມັກແລ່ງ ມີວຽກມີງານນະຕີແລ້ວນີ້ ແຕ່ງ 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 ແຕ່ງເນາະ ວຽກບ້ານ.
ວຽກບ້ານ.
ຄິດວ່າມີຄົນຂຶ້ນກົກມະພ້າວດອກ ດັງສວາດໆ ປະເທດແທ້ລົມພັດ.
ແມ່ນ ລົມພັດ.
ມະຂາມເປັນດົກພິລຶກເລີຍ ມະຂາມເນາະ.
ບໍ່ເຫັນດົກໝົດແຫຼະ.
ດົກແລ້ວນະ ສຳລາບຍັງວ່າບໍ່ດົກຢູ່. <laughs> ພັນພື້ນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ແຫຼະ.
ຈັດອຸ້ຍບໍ່ເນີ້ຍ?
ກໍອູ້ສຳພາດຈົງກີ້.
ຈະຕັດຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ອຸ້ຍ
ອຸ້ຍ ໄມ້ດິບ ໄມ້ຂີ້ເຫຼັກຄັນນີ້ເນາະ. ອາລີກເຈົ້ານີ້ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆເນາະ ອາລີກເຈົ້ານີ້. ອໍ ລູກມັນໃຫຍ່ເລີຍເດ້ນີ້ ໄດ້ລະ 600,000 ເນາະ ລູກອັນນີ້ເນາະ. ໂຕລະ 600,000 600,000 ນີ້. ໂອ້ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູລາດ ໝູກີ້. ບາດແລ້ວກໍແມ່ຄ້າເຂົ້າມາເລາະຊື້ເດ້ນີ້. ເກືອຍັງຫ້ຳບໍ່ເນີ້ຍ?
นี่สองโตนี่นอนอยู่นี่คักเนี่ย <laughs> ปลูกยังใช่อยู่นี่ไปเท่า ขี้มีน ขี้มีนใช่เนาะ ปัน <laughs> โอ้ผู้สาวว่านี่นะขาวเป็นแว่นเนี่ย
บ่
ฮะ
เฮาเป็นกระเทย
เป็นกระเทย <laughs> โอ้เคยเห็นเขาอยู่วะ
บ่
บอลัดชื่อคอยจะชื่อยัง
ไปเสือลัง
อาล่าง
โดย
มื้อนี่ไปอยังบ่ดองเขา
ไป
ไปเนาะ มวนมันมื้อแล้วมื้อเนาะ
บ่ได้ม่วนก็ไปแหละ
ม่วนก็ไป
โดย
ซอยกันเนาะ
โดย
ซอยกันดองในบ้าน คนรุ่นใดเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ยรุ่นเจ้าวะ
บ่รุ่นน้องจ้า
รุ่นน้องเนาะ
ถ้ามีผู้เอาก็เอาอยู่
อ๋อเขามีผู้เอาสิเอาเนาะ
โดย
มีเบอร์โทรวันใดเบอร์โทรเจ้า
บ่มีโทรศัพท์จ้า
สิให้ FC โทรหาเนี่ย
บ่มีโทรศัพท์จ้า
บ่มีโทรศัพท์เลยเนาะ
โดย
คัน FC ยังมาเล่นน้ำได้บ่อยู่บ้านเนี่ย
จักและ
เอาจักแล้วอีโอ้ยมีเจ้าของแล้วไปเฮาหนีก่อน
โดยสบายดีเด้อ
ไปก่อนเด้อ โดย <laughs> ไปทางไหนเฮาบ่เนี่ยสุดแล้วบ้านเฮาเลาะมาเนี่ย
บ่ยังอยู่หันยัง
เลาะให้ทั่ว ไปไกลสองคนมานี่
เอาไปแล้วมันจะตายลาย จะลงเมื่อยเลยเจ็บประสาท ตายแล้วจ้าตาย จะตายแล้ว งูบางวันมาเจอไม่กดไม่ใช่
หดคู่มือว่ะ งามนะแม่เนาะ อ๋อเลย บัตรนี่บัตรพวมนี่ บัตรพวมในออลือ ผักหอมในงามหลาย หอมต้นหอมบัว ตัวนี้เพชรนี่เนาะเตียวนี่เนาะ แล้วนี่ หดแล้วหรอบ่
ยัง
ยังเนาะ เอาน้ำใช่ไหมหดอ่ะ
น้ำเชน
น้ำเสียโป้มขึ้นมาบ่
เออ
โอ้ปามขึ้นมาเลยเนาะ เป็นครัวอยู่นี่เนาะ เอาใส่ถังนี้ไว้
เออ
กวบข้างในเนาะแม่เนาะ
อืม
ยันใบไม้ตกใส่ขี้เหงื่อตกใส่เนาะ
อืม
ໃສເນາະ ນ້ຳເນາະ ຍາມນີ້ມັນໃສຕິ່ງ.
ເດືອນ 7 ເດືອນ 8.
ມັນກິນຢູ່ໃສນ້ຳມາແມ່?
ກິນນ້ຳເຊ.
ກິນນ້ຳເຊນີ້ເລີຍບໍ່? ຕົ້ມເອົາເນາະ ຕົ້ມບໍ່?
ຕົ້ມ.
ໂອ້ ຕອນເຊົ້າໄດ້ແມ່ນຄວາມພວກນ້ອງເວົ້າໄດ້ເນາະ ວິວງາມເດ້ບ່ອນຫັ້ນ. ອໍ ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍສູງແທ້.
ແລ້ວກໍເວລາແບບກາງຄ່ຳກາງຄືນແລ້ວເຂົາໄປຫຼິ້ນຢູ່ສະໂທລະສັບຢູ່ຫັ້ນເລີຍ.
ຢູ່ຫວ່າງໃດ?
ບ້ານ
ເຂົາມັກໄປສາກໂທລະສັບຢູ່ຫວ່າງຫັ້ນເນາະ. ໂຮງຮຽນເຮົາຢູ່ເໜືອບ້ານເຮົາເນາະ ທາງຊົນມາຫັ້ນໂຮງຮຽນເນາະ.
ສາວໄປອາບນ້ຳ
ຢູ່ໃສ? ອໍ ມີຜູ້ສາວໄປອາບນ້ຳ. ໂອ້ ຍັງຢູ່ຫັ້ນອີກຄຸ້ມໜຶ່ງເນາະ ບ້ານນີ້ເນາະ. ເອີ ກວ້າງບ້ານ.
ມີຫຼັງນັ້ນ
ໂອ້
ອີກ ແລ້ວກໍຫຼັງເລີຍ ປະມານວ່າສີ່ຫ້າຫຼັງນັ້ນແຫຼະ ຕອນ ນ້ຳຖ້ວມ ນີ້ ເຂົາໄປຢູ່ນັ້ນ ຢູ່ສຸດນັ້ນເລີຍ ຢູ່ສຸດພູເລີຍ.
ໂອ້ ມີນ້ຳຖ້ວມເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ແລ້ວເວລາຕອນເຊົ້າແລ້ວວິວງາມອີກຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຕອນເຊົ້າວິວງາມ. ມື້ນີ້ເຮົາມາ ມັນຄຶ້ມພາຍຸເຂົ້າທາງຫວຽດມານະມື້ນີ້ນະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ມີແສງແດດປານໃດມື້ນີ້ນະ.
ວັນທີ 15 ບໍ່
ມັນບໍ່ແດດປານໃດມື້ນີ້. ສະເພາະວັນທີ 15 ບໍ່?
ເຂົາວ່າຝົນຊິຕົກວັນທີ 15 ແຕ່ກໍຮູ້ຈັກ ແຕ່ເຫັນແຕ່ແຊ.
15 ລະຝົນຕົກນີ້. ໂອ້ ໜອງນີ້ຄັກເລີຍ ເຂົາອັດອັນນີ້ເນາະ ອັດຫ້ວຍນີ້ເຮັດໜອງ
ປານີ້ຫຼາຍ
ຫຼາຍແທ້ແບບນີ້. ໂອ້ ຄັກເລີຍ ເປັນສອງແງ່ເລີຍ ຊັບຊິເອົານີ້. ໜອງລວມບໍ່?
ແມ່ນ.
ໜອງລວມບ້ານ. ຍາມລົດໃຫຍ່ໄປ ລົດໄຖໄປນີ້ ຂີ້ຝຸ່ນແຕ່ລະຂະໜາດເນາະ. ມັນຊິໄປໜ້າຫົວນ້ຳນີ້ ເຮົາໄປທາງໃດ? ທາງຕົວນີ້ເລີຍບໍ່?
ທາງຢູ່ຫັ້ນອີກນີ້.
ອໍ ມີ ຢູ່ຊົນບ້ານມີທາງເນາະ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ໃຫຍ່ພິລຶກເລີຍລາວເຮັດເນາະ. ໂອ້ໂຫ ທັງໃຫຍ່ທັງສູງ.
มีอันห้องน้ำห้องในแล้วบ้านเนาะไผก็โซลายมีเฮ็ดห้องน้ำมาแล้วเนาะ
แม่น
โรงเรียนประถมบ่ตอนนี้ก็โรงเรียนประถมบ่
ย้อนของเฮียนอีอู้
อยู่ห่างกับโรงเรียนเนาะ
แม่นก็เอ็ดใหม่
มีสองหลังบ้านนึง
ก็เอ็ดใหม่นั่นเรียบร้อย
แต่นี้ไปบ้านหน้าหัวน้ำนี่ประมาณจักหลัก
บ่ฮอด2 ลัก
บ่ฮอดสองเนาะ
เออ
บ่ได้ไกลปานใด
บ่ได้ไกลไปแป๊บเดียวก็ฮอดข้อยหั้นน่ะเคยไปน่ะก็คิดว่าสิบ้านเดียวกันแหละ
เคยไปแล้วซ้ำบ้านเดียวกันเนาะ
แม่นรู้จักเบิดเลย โอ้ยนี่ไปไม่ได้มันเป็นหลุม
เขาดังไฟพิงเชี่ยวแซวเนาะไผก็เนาะหนาวเด้
แม่นยามหนาว
<laughs>
โอ้ย
เวลาเริ่มสิฮ้อนแล้วบัดนี้ <laughs> ย่างมันเผาผลาญพลังงานผู้ก่อก็ก่อเฮือนเนาะ
แม่นบางคนสิได้สิก่อบางคนก็บ่ได้ก็ว่าน้อยๆก็อยู่
แม่น <laughs> สบายดีสบายดีโอ้เอาแวะเบิ่งเฮือนเจ้าสาว
บ่แม่น
เจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะเฮือนเจ้าบ่าว <laughs> บ่ผิดมาเข้ามาเล่นทีนิดนึงโอ้กำลังกาเกียบผู้นั้นเป็นหยังคือว่าติดหัวคักแท้บ่สบายบ่
ไอ้
เป็นไข้เนาะ
จ้าจ้า
โอ้เอาสิไปใช้ต่อนี่
ไปซื้อสไลด์
ซื้อสไลด์มาล้างถ้วยโอ้
โอ้ยไปสัมภาษณ์ผู้สาวสองคนดิคุณเว้ยอยู่ลืม
เอา อยู่ไสกะเก็บงานด้วยบ่
เออแม่น
ไปพาไปนี่
ไปไปไป
<laughs>
พูด
โอ้โอ้กะเก็บน้ำไว้ท่าเนาะโอ้นี่เฮ็ดเต่าเนาะ
พูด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  แม่นแม่นพูดไปสัมภาษณ์พูด
เฮ็ดเต่าบัดอยู่หันดังไฟต้มหยังอันนั้นนะ
อ่ะ
พอดกลุ่มๆเนี่ย
ต้มน้ำ
ต้มน้ำไว้ดื่มไว้กินเนาะ
ฮ้อน แม่นแม่น
น้ำสร้างบาดาลอยู่นี่เลยเนาะเจาะอยู่นี่เลยโอ้อันนั้นบ่ที่กินมื้อนี้
แม่
ควาย
มือเพิ่นเลยกิน
มาฮื้อเนาะ
มื้อเออมื้อกินงัวก่อน
มื้อแล้วกินงัวก่อน
แม่
โอ้บัดมาฮื้อจังว่ากันเนาะ
มือแล้ว แม่นแล้ว
มีควายตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่งเนาะ
พูดจะว่าทายพูดรอๆพูด
ใส่ผู้นั้นบ่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ <laughs> บ่แม่นอีก
แม่นมาแล้ว
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້ເຂົາໜຶ້ງເຂົ້ານີ້ກໍໃສ່ບ່ອນ
ໃສ່ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້ານີ້ເນາະ.
ນີ້ເຫັນບໍ່? ສະໄໝໂບຮານ.
ເອົາມາແປະໃສ່ນີ້ເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ຖັງນ້ຳ ກຽມໃສ່ລົດອີແຕັກ ລົດໄຖ ລົດຫຍັງແດ່ ຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນເລີຍ.
ນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ ຟ້ອນລຳວົງຢູ່ຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ບ້າ ຢູ່ຫັ້ນກໍມີໂຕະ ຜູ້ສາວນີ້ເຕັມພຽບແລ້ວເບີດເດ້.
ຫຼາຍແລ້ວຜູ້ສາວ.
ຕາມຂ້ອຍໄປເລາະເບິ່ງເມື່ອກີ້ນະ ປ້າ ຜູ້ສາວຫຼາຍບາດນີ້ເນາະ.
ຫຼາຍຜູ້ສາວ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆ <laughs> ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆ.
ຜູ້ສາວເບິດເລີຍແຖວນີ້.
ເຈົ້າໜ້ອຍຊິໃຫ້ FC ມາເປັນເຂີຍຢູ່ນີ້ນຳແດ່. <laughs> ມີ FC ຍັງມາເປັນເຂີຍຢູ່ດອກເຈົ້າໜ້ອຍນີ້. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ. ເຮືອນເຈົ້າສາວເຂົາກໍກຽມກະທຶກຢູ່ໄດ໋ ເມື່ອກີ້ໄດ໋. ເຂົາກຳລັງກາງເຕັນກາງຫຍັງ.
ມື້ອື່ນນີ້ລຸຍແລ້ວມື້ອື່ນ.
ເຈົ້າລະເປັນໝູ່ເຈົ້າບ່າວບໍ່ເຈົ້າ?
ກໍມາຊ່ອຍວຽກເພິ່ນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ຄົນໃນບ້ານເນາະ ຄົນບ້ານດຽວ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າບ່າວນີ້ສະຫຼະໂສດແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ສະຫຼະໂສດແລ້ວ.
ສະຫຼະໂສດ. ເອົາ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ.
ດຽວຄັນມີໂອກາດກໍຊິມາອີກມື້ອື່ນ ເບິ່ງຕົວຈິງ.
ເຈັດເດີ ອ້າວ
ນ້ຳກິນ ຕັ້ງນ້ຳກິນແນ່ ຜູ້ສາວຈີກເສື້ອແລ້ວ. <laughs> ມາແຕ່ໄຮ່ເນາະ ອອງກະເປົາອອງ ມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່ແມ່? ຢູ່ແຕ່ສະໄລ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ຊິສະໄລອະ? ໂອ້ ປີນີ້ນະຄົນເອົາຜົວຫຼາຍປານເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້ານັ້ນກໍເຈົ້າອີກ ຍັງເຫິງບໍ່?
ຍັງບໍ່ຮູ້
ຍັງບໍ່ມີໃຜເອົາ.
ຍັງບໍ່ທັນເປັນ
ນ້ອງອາເລີເດ້?
ບໍ່ມີໃຜເອົາ ໂສດ.
ເອີຍ ແມ່ນໃກ້ຊິເຮັດດອງກັນແລ້ວບໍ່ຈັກ ອາເລີກັບອາຍອງນີ້. ເອົາກໍດີ ພໍດີບ່າວລັດຈະໄດ້ມາກິນດອງນຳ. <laughs> ຖ້າຊິຈະເອົາຜົວກໍບອກບ່າວລັດເດີ ບ່າວລັດຊິມາຫຼິ້ນດອງນຳ ມາກິນດອງນຳ.
ມີແຄ່ປີໜ້າ ຕາຍເລີຍ ເກີດໃໝ່ເທົ່າໃດ
ເກີດໃໝ່ ບ່າວລັດຊິໄດ້ມາຟ້ອນລຳວົງນຳ. ຄັນເຂົາຂີ່ລົດຈັກເຂົ້າໄປທາງນີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ນີ້ບ້ານນ້ອງເຊີຍ.
ອໍ ນີ້ມີຫ້ອງນ້ຳແລ້ວເນາະ ເຂົາເຮັດແລ້ວແລ້ວເດ້. ມັນລັດໄປນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ ບ້ານເພິ່ນພວກນ້ອງ? ລັດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າໄປທາງນັ້ນກໍຮອດ.
ແຖວນີ້ເປັນກ້ອນຫີນຫຼາຍໆ ແຖວນີ້. ຮອດບໍ່ແຖວນີ້ນ້ຳນີ້? ຝົນຕົກຍາມນ້ຳຖ້ວມປີ 2020 ນ້ຳຖ້ວມບໍ່ຮອດແຖວນີ້ເນາະ ຮອດແຖວລຸ່ມຫັ້ນ.
ນ້ຳມັນລັດເອົາ ມັນໄປທາງ
ອໍ ມັນລັດນຳແງ່ນີ້ເນາະ.
ຫ້ວຍຢູ່ຫັ້ນນະ ມັນມີຫ້ວຍ.
ໂອ້ ລັດໄປຕາມຫ້ວຍນັ້ນ.
ແມ່ນ ຫ້ວຍຫັ້ນມັນສຸດ ມັນ ມັນມາທາງຫ້ວຍ ມັນຈະລັດເອົາ.
ຜິງໄຟໜາວເນາະ.
ສອງເທື່ອເນາະ.
ມີລະບົບນ້ຳໝູນວຽນ. ຄລິບກ່ອນບ່າວລັດກໍໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເປັນຈຸດເປັນຈຸດຢູ່ໄດ໋ ແຕ່ລະໝູ່ບ້ານນີ້ ໃຊ້ໄຟຟ້າໂປ້ມປ້ຳຂຶ້ນມາ ເຂົາເຈາະບໍ່ບາດານລົງໄປ ຄື້ນໂທລະສັບ ຫຼືວ່າຄື້ນມືຖື ອິນເຕີເນັດນີ້ກໍໂອເຄ ໃຊ້ໄດ້ ຖືວ່າແຮງພາຍໃນໝູ່ບ້ານນີ້. ເລົ້າເຂົ້າ ເລົ້າເຂົ້າແປ້ນຫຼັງຄັກເລີຍ. ເອົາ ວິດີໂອນີ້ກໍຊິໄດ້ສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ຂໍຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈທີ່ພາບ່າວລັດເລາະ ແຕ່ວ່າບ່າວລັດກໍຊິໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ແລ້ວບັດນີ້ນະ ກັບເຂົ້າໄປໃນເມືອງອີກ. ດຽວຄັນວ່າມີເວລາເບິ່ງຕົວຈິງ ຄັນວ່າມີເວລາບ່າວລັດຊິມາອີກເບິ່ງບັນຍາກາດງານດອງມື້ອື່ນນະ. ຂອບໃຈນ້ອງອາເດີ ອາເລີກັບອາຫຍອງ ທີ່ພາເລາະເປັນໄກທ່ຽວມື້ນີ້. ດຽວມື້ໜ້າຄັນມີໂອກາດໄປເລາະນຳກັນອີກ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທຳມະຊາດຢູ່ພູນາງມານທຸກຄົນໄດ້ເດ້. ເອົາ ວ່າກັນໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.